ขอตอบคำถามของคุณพี่นะคะ ถ้าพูดภาษาได้ดีจะมีทางเลือกงานมากขึ้นไหม และจริงไหมที่นั่นไม่ใช้วุฒิการศึกษาเป็นตัวตัดสินงาน อ้อมเคยพูดในคลิปก่อนหน้านี้นะคะว่าถ้าภาษาดี ชีวิตเลือกเส้นทางได้มากขึ้น ทั้งเรื่องเรียน งานและรายได้ ก่อนอื่นอ้อมต้องขอออกตัวก่อนนะคะว่าอ้อมไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญหรือนักวิชาการในด้านใด อ้อมเป็นเพียงผู้ที่อยากแบ่งปันเรื่องราวประสบการณ์ตรงจากชีวิตจริงของตัวเอง ที่ได้อาศัยอยู่ในประเทศฟินแลนด์เพียงเท่านั้น เพื่ออาจมีบางท่านอยากจะนำไปปรับใช้ค่ะ วันนี้อ้อมขออธิบายให้เข้าใจแบบง่ายๆเลยนะคะ จากประสบการณ์ตรงของอ้อมเองค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ ถ้าพูดภาษาได้ดีจะมีงานให้เลือกมากขึ้นอย่างไร ฟินแลนด์มีภาษาราชการสองภาษานะคะ คือ Finnish แล้วก็ Swedish บางพื้นที่ในทางเหนือนะคะ เช่น อินาริ ก็มีภาษาซามิใช้ด้วยค่ะ เมื่อเราอยู่ต่างประเทศ ภาษาเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เพราะเราอาจไม่ได้ใช้ภาษาไทยในชีวิตประจำวันเสมอไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียน ทำงาน หรือว่าธุรกรรมราชการค่ะ งานแต่ละประเภทต้องการระดับภาษาต่างกันค่ะ เช่น บางงานต้องการภาษา Finnish บางงานใช้ภาษา Swedish หลายงานใช้ภาษาอังกฤษได้ บางงานไม่ต้องพูดเยอะค่ะ เน้นทำเป็นหลักนะคะ แต่สิ่งสำคัญคือภาษาอย่างเดียวไม่พอค่ะ คุณจะต้องมีความเข้าใจในเนื้องาน และหลักการปฏิบัติต่างๆ เพื่อที่งานเหล่านั้นจะได้มีคุณภาพ มีการผิดพลาดน้อยที่สุดค่ะ เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเอง และก็คนรอบข้างคุณนะคะ สรุปง่ายๆนะคะก็คือความรู้ในเนื้องาน ความสามารถในการทำงาน ความรับผิดชอบ ความเข้าใจกฎหมาย หรือกฎระเบียบต่างๆของงานนั้น มันต้องดำเนินควบคู่กันไปจ้ะ ภาษาคือประตูสู่หลายๆโอกาสให้คุณนะคะ แต่ทักษะบวกประสบการณ์ นั่นคือสิ่งที่ทำให้คุณยืนอยู่ในงานนั้นได้อย่างมั่นคงค่ะ แต่หากงานไม่ดี คุณก็สามารถหาตัวเลือกใหม่ให้ตัวเองได้เสมอ แต่เมื่อคุณมีภาษาที่ดี และทำงานได้ดีมีประสิทธิภาพ คุณก็จะมีสิทธิ์ต่อรองต่อค่าตอบแทนหรือเงินเดือนเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ นี่ก็อาจเป็นหนึ่งในเหตุผลที่คนฟินแลนด์ไม่ค่อยคุยเรื่องเงินเดือนกันค่ะ เพราะรายได้ของแต่ละคนไม่เท่ากันค่ะ มันขึ้นอยู่กับความสามารถและประสบการณ์ของแต่ละคนด้วยค่ะ ภาษากับโอกาสการเรียนต่อทำไมจึงสำคัญ หลายคนสงสัยว่าทำไมต้องสอบอือกีเพราะเป็นการวัดว่าเรามีระดับภาษามากพอสำหรับการเรียนหรือทำงานขั้นที่สูงขึ้นหรือไม่ค่ะ ตัวอย่างเช่นการสมัครเรียนlähihoitajaนะคะ หรือพยาบาลวิชาชีพ มันก็มีการทดสอบด้วยค่ะ คือการอ่าน การเขียน การคำนวณ การตอบคำถาม เพื่อดูเหตุผลและความเข้าใจ ทุกอย่างล้วนผูกกับภาษาทั้งหมดค่ะ ดังนั้นภาษาจึงมีผลต่อโอกาสในการเรียนต่อ โอกาสที่จะได้งานที่ดีกว่า และรายได้ที่มากกว่า ก็จะตามมาค่ะ อย่างเห็นได้ชัดนะคะ ไม่ว่าจะประเทศไหนๆก็อาจจะใช้หลักการเดียวกันค่ะ การที่เรารู้ภาษาของประเทศนั้น และภาษาที่สองที่สามที่สี่ย่อมได้เปรียบเสมอค่ะ ข้อสองนะคะ จริงไหมที่เขาไม่ใช้ระดับการศึกษาเป็นตัวชี้วัดงาน ตอบแบบตรงไปตรงมานะคะ ไม่มีใครอยากจ้างคนที่สื่อสารกันไม่รู้เรื่องหรอกค่ะ สั่งงานอย่างหนึ่งแต่เข้าใจอีกอย่างหนึ่ง แล้วทำอีกแบบหนึ่ง แบบนี้งานก็ไม่ได้เดินค่ะ ความสำคัญของภาษาและวุฒิจึงขึ้นอยู่กับลักษณะงานนะคะ งานที่พูดเยอะต้องใช้ภาษาดี งานเฉพาะทางต้องดูทั้งวุฒิและความรู้ งานที่เน้นทำมากกว่าพูด แค่ฟังรู้เรื่องก็ทำงานได้แล้วค่ะ ทั้งหมดนี้คือประสบการณ์จริงของอ้อมนะคะ มันไม่ใช่กฎตายตัวหรอกจ้ะ แต่อ้อมเล่าเพื่อเป็นแนวทางสำหรับคนที่กำลังวางแผนชีวิตค่ะ อ้อมก็แค่อยากเล่าอยากแบ่งปันเท่านั้นแหละค่ะ เพราะสุดท้ายแล้ว คุณเท่านั้นที่กำหนดทางเดินชีวิตของตัวเอง แต่ก็อย่าลืมว่าความมุ่งมั่นและการหาทางเอาตัวรอดสำคัญมาก บางคนไม่เก่งภาษาก็ยังประสบความสำเร็จได้ เพราะเขามีใจสู้และไม่หยุดเรียนรู้ค่ะ ความเห็นส่วนตัวนะคะ เรื่องคู่ชีวิตและความมั่นคง ถ้าผู้หญิงคนหนึ่งมีคู่ชีวิตที่พร้อมสนับสนุนหรือมีฐานะดี ถือว่าเป็นโชคดีอย่างหนึ่งค่ะของชีวิต โดยส่วนตัวแล้วนะคะ อ้อมคิดแบบนี้ค่ะ การยืนได้ด้วยตัวเองจะรู้สึกอุ่นใจ แต่ถ้าได้สามีดี support ได้ทุกอย่าง มันก็คือกำไรของชีวิตค่ะสำหรับอ้อมนะคะ ต่อให้คู่ชีวิตจะมีทรัพย์สินมากมายแค่ไหน อ้อมก็ไม่เคยคิดที่จะหยุดพัฒนาตัวเองค่ะ เพราะถ้าทรัพย์สินเหล่านั้นไม่มีชื่อเราอยู่ในนั้น ส่วนตัวของอ้อมนะคะ อ้อมก็คิดว่าเราต้องสร้างเส้นทางของตัวเองให้ได้ และถ้าวันหนึ่งเรามีสิทธิ์ในทรัพย์สินนั้นๆจริง เราก็จะต้องรู้จักดูแลจัดการใช้ให้เป็นประโยชน์ และเรียนรู้วิธีที่จะสร้างมันต่อไป นี่คือความมั่นคงที่แท้จริงค่ะสำหรับอ้อมนะคะ การเรียนรู้ตลอดชีพ และการพัฒนาตัวเองเสมอ มันก็จะทำให้เราทันโลกมากขึ้นค่ะ